ขับซิ่ง แบบ speed มากๆ สวัสดีค่ะ เฮ้ ขอบคุณพี่หมวกเป็ด ขอบคุณพี่ไบรอันนะคะ อยากเล่าอะไรว่ามา เราฟังแล้ว ไม่ก็ หนูสวยมากลูกขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่ เอ็ม บี เอฟ นะคะ วันนี้เก่งมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาหากันนะคะ ทุกคนแบบน่าจะเหนื่อยมากๆ เพราะว่าต้องไปยืนรอตั้งแต่แบบต้องไปจองที่ต้องไปยืนรอ เพราะว่าวันนี้แฟนคลับของพี่ๆหลายคนอะ มาเยอะมากๆ ขอบคุณที่ไป รอกันนะคะ แบบจริงๆ ดีใจมากๆเลย ก็อยากมาขอบคุณ เพลงเพราะก็ขอฝากตัวเองด้วยในฐานะนักแสดงใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีจ้านักแสดงสาว ขอบคุณค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ อาอาจจะเป็นการมาขอบคุณพี่บูนะคะ หนูอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการมาไลฟ์แบบว่า อ่า ไม่ได้แจ้งก่อน เพราะว่าจริงๆตอนแรกอะก็มีคนบอกหนูว่า ไม่ต้องมาไลฟ์หรอกสตางค์เพราะว่าแบบสตางค์อะ แบบน่าจะเหนื่อยแล้ววันนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าจะบอกว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าการที่มีทุกคนอยู่อ่ะมันทำให้หนูแบบ ไม่เหนื่อยเลย แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆด้วยนะคะ เย้ ช่องไหนครับ หนังภาพยนตร์เอ่อฉายที่โรง เมเจอร์นะคะ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แล้วจะเริ่มฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานแบบ press อีกรอบหนึ่งของหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ ขอบคุณพี่บูนะคะ ก็หนังชื่อเรื่องว่า Attract วิญญาณที่ สิบสาม ค่ะ คือจะบอกว่าชื่อเรื่องอ่ะเปลี่ยนไปหลายรอบมาก เก่งที่สุด แล้วงับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ทักทายดาราใหม่ป้ายแดง ขอบคุณค่ะ ไปดูพนอมาหรือยัง ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ใช่ เสียดายมากเพราะว่าหนูแบบ วุ่นอยู่นิดนึง ในช่วงก่อนหน้านี้ก็เลยแบบยังไม่ได้ไปดูเลย ขอบคุณพี่สุภาโชคนะคะ สิบสามเลขอาถรรพ์ใช่ไหมลูก มันเป็นชื่อบริษัทเนี่ยจริงๆก็คือเป็นบริษัทของ พี่คุยทวีวัฒน์นะคะ ก็คือเป็น หรือว่าผู้กำกับธี่หยดนั่นเอง ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ แบบบริษัทอ่ะเป็น จริงๆเป็นของสหมงคลฟิล์มใช่ไหมคะ แต่ว่า เอ้ย ขออภัยค่ะ เอ่อพระนครฟิล์มค่ะ แล้วเขาก็เปลี่ยน มาทำบริษัทนี้ค่ะ ประมาณนั้น เบลอนิดหน่อย พี่ภูมิใจในตัวน้องมากขอบคุณนะคะ โอ้โห รับตำแหน่งนักแสดงร้อยล้าน โอ้ย เกินไปค่ะ เป็นเรื่องแรกของหนูด้วย หนูตื่นเต้นมากมากมากเลยค่ะ แบบ อาจจะยังไม่ได้มีการแบบพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ เพราะว่าวันนี้คือเปิดตัวหลายเรื่องมากๆ มีเจ็ดเรื่องก็ฝากทุกคนไปติดตามทั้งเจ็ดเรื่องเลยนะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน อยากว่าผมอะคือรู้สึกว่ามันร้อนมากวันนี้แบบนี่ทั้งวัน <laughs> ทุกคนแบบตั้งใจมากๆเลยสำหรับ ภาพยนตร์เรื่องทั้งเจ็ดเรื่องค่ะ teaser ตบกันสนั่นเลย เอาจริงๆคือหนูอะยังไม่เห็น teaser ของตัวเองแบบชัดๆ เพราะว่าหนูแอบดูอยู่ด้านหลังใช่ปะแอบมองอยู่ไกลๆ ก็เลยแบบเห็น teaser ไม่ชัดมาก แต่ว่า ก็เห็นอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า โอเค โอเค ตบ ตบฉ่ำแน่นอนค่ะ แบบเป็น เป็น เป็น คือมันเป็นหนังวัยรุ่นอะโอเค เท่าที่พูดได้ตอนนี้ก็คือมันเป็นหนังวัยรุ่นที่สตังเชื่อว่ามัน เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็หนังเรื่องนี้ก็คือ อ่ะโอ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณพี่ฟ้าไม่เก่านะคะ ฟ้าไม่เก่าอะไร ก็เรานี่แหละเอ้ยน่ารัก ขอบคุณพี่ฟ้าไม่เก่าก็เรานี่แหละ ขอบคุณพี่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็พี่ดีฟซีด้วยนะคะ ก็ ดีใจค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสแสดง ในเรื่อง Attract Attract วิญญาณที่สิบสามด้วยค่ะ คือชื่อเรื่องมันเปลี่ยนหลายรอบมาก หนูก็เลยแบบงงชื่อเรื่องนิดนึง <laughs> หมวยสวัสดีค่ะ อันที่ฝากหนังด้วยนะคะ ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันที่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาก็จะเป็นการเปิดตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่วิกกี้นะคะ ขอบคุณพี่สปีดี้ด้วยนะคะ สวยที่สิบสามก็ต้องมาแล้วลูก <laughs> รอดูขอบคุณนะคะ ยี่ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  อะไรอะไรขนาดนั้น แต่งตัวไปไหนมาคะวันนี้ไปงานเปิดตัวบริษัทหนังนะคะฝากหนังภาพยนตร์ด้วยนะคะ ดีใจมากขอบคุณทุกคนที่แบบมาหากันเยอะมากเลยวันนี้แล้วก็แบบ ขอบคุณที่อุ๊ย หนูเป็นคาร์บอยเหรอ ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ แบบ ขอบคุณที่ติดตามหนูไม่ว่าจะเป็นในฐานะไหนไม่ว่าจะเป็นไอดอล หรือว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนะคะก็ขอบคุณที่ยังแบบติดตามแล้วก็ support หนูเสมอเลยคือ หนูอะแบบ ไม่คิดว่าจะมีคนมาหากันวันนี้แต่ว่าแบบทุกคนมาหากันด้วยความตั้งใจมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้ไปหานะขอบคุณนะคะพี่ ดีใจมากเลยอะ ขอบคุณพี่พีรศักดิ์นะคะ ทุกคนไม่หลับไม่นอนใช่ไหมอ่ะคือแบบว่าตอนนี้มันแบบมันค่อนข้างจะ ดึกนิดนึงแต่ทุกคนก็ยังไม่หลับไม่นอน โอ้ชื่อเพลงนะคะชื่อเพลงว่า แค่เธอยังมีลมหายใจนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจจะเป็นเพลงประกอบเอ่อภาพยนตร์นะคะ ตื่นเต้นมาก ขอบคุณพี่แพนด้าแคทนะคะยังไม่ถึงบ้านเลยจริงเหรอ แสดงว่าวันนี้หนูหนูแสดงว่าวันนี้หนูถึงก่อนพี่ใช่ปะ แสดงว่าวันนี้หนูถึงก่อนพี่ใช่ปะ ทุกคนว่าหนูควรเปลี่ยนผมปะ ผมทรงนี้ จริงๆผมทรงนี้น่าทำไปมากกว่าผมปล่อยเนอะเพราะว่ามันแบบโอ้ยนี่ไงเหมือนเหมือนว่าผมแล้วปะ เออเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ มัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ร้อน มันไม่ร้อนอะ นอนแล้วตื่นมาดูนางฟ้าโอ้ย อวยมากค่ะทุกคนคือในนี้นะเชื่อไม่ได้เลยนะทุกคนคืออวย อวยมากมากเลยทุกคนเลย วันนี้ชั้นห้าเหมือนไม่ได้เปิดแอร์ใช่ปะหนูไม่มั่นใจหนูว่าคนเยอะวันนี้คนเยอะมากกว่า ขอบคุณพี่พัดลมนะคะ ยักษ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดีๆขอบคุณพี่ดีๆนะคะเหนื่อยกันไหมวันนี้ทุกคนไปรอกันที่งานแบบ กลัวเหนื่อยอะ กลัวเหนื่อยอะไม่อยากให้เหนื่อยอะ นั่งมองคนน่ารักยังไม่ง่วงครับ คนตรงนี้ก็น่ารักค่ะ ขอบคุณพี่ฟรีดอมนะคะ ถึงบ้านกันหรือยังอ่ะ มีคนบอกยังไม่ถึงบ้านเลย ถึงบ้านกันหรือยังนะ เจอหมวยก็หายแล้ว อ่า นั่นนี่ เก่งมาก เขาแบบ เขาแพรวๆมากเลยเดี๋ยวนี้ สวัสดีจ้าน้องสตางค์สวัสดีค่ะ สำหรับสตางค์ชมได้ตลอดชีวิต โอ้โห <laughs> ขอบคุณพี่พัดลมนะคะ พี่ชื่อกล้องนะ คนใส่แว่นที่เราถามพี่ไง ไหนขอแอบดูรูปโปรไฟล์ อ๋อ สวัสดีค่ะ เฮ้ยดีใจอ่ะ ขอบคุณที่วันนี้ไปมาหากันนะคะ แล้วก็มาดูไลฟ์อีก จริงๆ หนูก็อยากคุยกับทุกคนต่อ แต่ว่า รู้สึกว่ามันดึกแล้ว อยากให้ทุกคนแบบกลับบ้านดีกว่า ขอบคุณพี่ฟรีดอมนะคะ กลัวทุกคนจะเหนื่อย เพราะว่า กลัวทุกคนจะเหนื่อย เพราะว่าแบบยืนรอก็ตั้งแต่เช้าเลย เพราะวันนี้หนูไป sound check มาตั้งแต่ตอนเช้า ยังไม่ถึงเลยเหรอ มีคนยังไม่ถึงบ้าน เหนื่อยไหมนะ แล้วแบบ คือคนบอกว่าเนี่ย เธอเป็นนักแสดงแล้วใช่ไหม เป็นดาราแล้วห้ามทำตัวแบบแปลกๆนะ คือหนูว่าเป็นคนชอบ หมายถึงว่าแบบ เอาจริงวันนี้หนูโก๊ะมากตอนหนูเดินออกมา ตรงตอนตอนเป็นพรมแดงอะตอนหนูก่อนจะเดินออกมานิดนึงอะคือหนูแบบสะดุดล้มอะเออหนูสะดุดล้ม แต่ว่า <laughs> คลิปลุกอยู่เขินว่าคนมันเยอะมาก แล้วเราแบบไม่รู้ว่าหนูคิดว่ามันต้องมีคนเห็นเนี่ย ถ้าแบบถ้าแบบว่าอยู่มุมเฉียงๆนะคะ จะเห็นว่าหนูแบบสะดุดล้ม แต่หนูก็แบบขอบคุณพี่มอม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 ไหมมอมมอมมาขอบคุณพี่เอเปียวนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอเปียว ขอบคุณพี่ขนมปังนะคะ แบบหนูสะดุดล้มนิดนึงแต่ว่าคือแบบไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นไหม เนี่ยไงเออเนี่ย อย่างนี้เลยทำดีๆเราเป็นดาราเนี่ยเขาชอบแกล้งอ่ะ ไม่เหนื่อยแต่แค่หลับบนรถเมล์แล้วอุ้ย มาเอากำลังใจไปนะ ขอบคุณพี่หนึ่ง ขอบคุณพี่ค่ะ นาเมไหมคะ ขอบคุณพี่พีรศักดิ์นะคะ ถึงบ้านแล้ว ดีใจด้วย ถึงก่อนถึงถึง ดีใจด้วย ยินดีกับทุกโอกาสที่เข้ามานะ ขอบคุณนะคะจ้าจ้าพี่ชัยชูรอด ยังไม่ถึง ยายหมวย สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก อันยองอาเซโยบอกว่าวันนี้หนูเปลี่ยนไปไหม <laughs> พี่บิ๊กบอกว่าเจอเจอวันที่ไปที่ Cat Radio แล้ววันนี้แบบแต่งคนละแบบแล้ว ขอบคุณพี่พีรศักดิ์นะคะ โอ้ยน่ารักจังขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้นะคะ ไม่แปลกน่าจะเป็นตัวปลอมนะหมายถึงอะไรตัวปลอม หมายถึงอะไรตัวปลอม ถ้าหนูแปลกแฟนๆก็มนุษย์ต่างดาวแล้วลูก ตึ๊ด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 ขอบคุณพี่ไมเคิลนะคะ อ๋อลองคลิปชุดนี้หน่อยสิได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายเลยวันเนี้ย เดี๋ยวหาเวลาถ่าย แล้วเป็นไรไหมครับ แล้วเป็นไรไหมคะไม่เป็นครับ ขอบคุณพี่ทาโร่นะคะหนูแบบ สะดุดลมแล้วก็รีบแบบสะดุดแต่ว่าอยู่พยายามทรงตัว ได้เห็นหน้าน้องก็มีความสุขแล้วขอบคุณนะคะ หนูง่วงนอนอ่ะวันนี้จริงๆเขามี after party กันต่อแต่ว่าหนูไม่ได้อยู่แล้วหนูไม่ไหว หนูง่วงอ่ะ เฮ้ย พี่หนึ่ง หนูนึกว่า <laughs> เฮ้ยนี่มันดารานี่นา พี่ <laughs> สวัสดีค่ะ เฮ้ย หนูนึกว่า <laughs> หนูนึกว่าหนึ่งอื่นเอ้านี่ตัวจริงไหมอ่ะนี่ตัวปลอมหรือเปล่า โอ้ยขอบคุณค่ะส่งดอกไม้มาให้เยอะเลยอ่ะ หนูนึกว่าตัวปลอม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เฮ้ยดีใจเล่าความรู้สึกที่เป็นนักแสดงหน่อย อืม รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของหนูด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบด้วยก็รู้สึกว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆในชีวิตที่ เรา ครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้แบบ ลองทำดูค่ะ ขอบคุณพี่ณัฐพงศ์นะคะแล้วอยากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้เพราะว่า นักแสดงทุกคนน่ารัก <laughs> เราเล่นแต่ว่าทุกคนน่ารักจริงๆหมายถึงว่ารู้สึกว่าได้มิตรภาพดีๆเยอะมากจากหนังเรื่องนี้แล้วก็แต่เอาจริงๆคือหนังเรื่องนี้หนูว่ามันเป็นหนังที่มันอยู่ในวัยของทุกๆคนเข้าถึงได้อะค่ะเป็นเป็นวัยนักเรียนที่แบบว่าใครที่ได้ดูมันก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเรากลับไปอายุสิบสี่อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออขอบคุณพี่เธอเทิดศักดิ์นะคะ คือวันนี้เอาจริงป่ะบนเวทีอะคืออันนี้ยังไม่ใช่งานเปิดตัวหนังหนูใช่ป่ะคะเป็นเป็นงานเปิดตัวแบบค่ายแต่ว่าประเด็นคือลุ้นมากว่าเขาจะถามอะไรคือแบบว่าคือเข้าใจป่ะคือเขาไม่ได้บอกแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้อธิบายหนึ่งประโยคสำหรับหนังเรื่องนี้คือหนูรู้สึกว่าแบบในหัวมันมีเยอะมากแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีแบบ พอจะพูดแล้วแบบอ้าวคนก่อนหน้าเธอฉันเอาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะอาอายน่ารักค่ะอาอายน่ารักต้องไปดูแล้วใช่ไหมขอบคุณพี่จีโน่กราฟเฟอร์ขอบคุณพี่กิฟฟี่นะคะ ใครพระเอกพระเอกคือแบงค์ค่ะ ชื่อว่าแบงค์ วาสนาใครเนาะวาสนาทุกคนที่ทุกคน ควรจะเข้ามาดูมามาดูหนัง Coming of Age ไหม อืม รอดูดีกว่า เรื่องนี้ไป cast หรือทีมงานติดต่อมาคะทีมงานติดต่อมาให้ไป cast ค่ะ ก็โชคดีที่ได้มีโอกาสได้ไป cast แล้วก็ แต่บทที่หนู cast อะไม่ไม่เหมือนบทที่หนูแสดงเลยขอบคุณพี่ทนายเบียร์นะคะ ไม่เหมือนเลยแบบสิ้นเชิงอะค่ะอยากให้รอดูว่าจะเป็นยังไงคือจริงๆตอนไป cast อะ cast เป็นอีกบทหนึ่งแล้วก็ตอนได้เล่นก็ ก็เหมือนตอนตอนได้เล่นก็ได้เล่นเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ขอบคุณพี่โอภาสนะคะ รอดูเลยขอบคุณนะคะ เฮ้ยพี่หนึ่งบอกว่าหนังเข้าโรงวันไหนพี่หนึ่งยังดูอยู่ไหมอะ <laughs> พี่พี่ยังอยู่ไหมพี่ยังอยู่กับหนูไหม หนังเข้าโรงวันไหนอืมเข้า มีนายี่สิบเจ็ดค่ะ อืมขอบคุณพี่หมวกเป็ดขอบคุณพี่บอลนะคะยินดีนะลูกกับหนังเรื่องแรกขอบคุณนะคะ ตัวปลอมวิ เฮ้ยหนูดีใจอ่ะหนูดีใจเกิน <laughs> คิดถึงลูกสาว ว่างไม่ตรงกับหนูเลย คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างใครออกไปบ้างแล้วนะตอนนี้คือหนูงงมากเลย นั่นแหละค่ะใครอยากมาแบบไลฟ์ขอบคุณอาจจะเป็นไลฟ์กระทันหันนิดนึงนะคะขอโทษทุก ทุกทุกท่านด้วย ทุกทุกท่านเลยขอโทษนะ เดี๋ยวหนูชวนมาดูพี่อย่าลืมมาดูนะ ยี่สิบ ประมาณเดือนมีนาค่ะ เวอร์และมีคนบอกสวัสดีดาราสาวดาวรุ่ง <laughs> ขอลายเซ็นล่วงหน้าเวอร์แหละแต่ว่ามันจะเป็นหนังแนวบูลลี่นิดนึงนะคะก็ ก็มันเป็นหนังที่เอาจริงๆอะตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่าโหดแต่ว่า หนูหนูถ่ายอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันโหดแต่ว่า ตอนที่เขาพูดว่า ตอนที่เขาถ่ายเอ่อตอนที่เขาแบบเอาไปตัดอะหนูคิดว่ามันน่าจะโหดเพราะว่าพี่คุยบอกว่าโหดมากก็เลย อืม เออ น่าจะโหดค่ะ น่าจะโหดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนเห็นหน้าหนูทุกคนก็ขำแล้วปะ ใช่ปะทุกคนเห็นหน้าหนูทุกคนก็ขำแล้วไง ทุกคนก็ขำ อ้าวไอเด็กนี่มันดูมันเล่นสิอย่างเงี้ยนะหนูว่ามันก็ไม่กลัวหรอกมั้ง มีคนไปดูหนังพี่เชอร์มาแล้วพนอ หนังชื่อเรื่องว่า มันเปลี่ยนชื่อหลายรอบมากค่ะ ตอนนี้มันมันแบบตอนนี้นะคือตอนนี้ที่ final มันชื่อว่า Attract วิญญาณที่สิบสามค่ะใช่ <laughs> คือแบบงงกันมากจนนักแสดงเองก็คือแบบว่าพูดไม่ทงไม่ถูกไม่ถูกเลยแบบ พูดไม่ถูกเลย ตารางกระทันหันแต่พี่ก็เฝ้ารอนะเพราะคิดถึงขอบคุณนะคะฝากด้วยเดือนสาม งานอื่นๆในเดือนนี้เดือนหน้าก็จะเป็นงานแบบ อ๋อเดี๋ยวจะมีเดินสายโปรโมทด้วยค่ะแต่ว่าหลังหลังนั้นหลังอันนั้นอันนี้ตอนช่วงนี้ก็จะเป็นงานอื่นๆค่ะงานร้องเพลงก็ยังจ้างได้เรื่อยๆนะคะ หนูเรียนโทแค่สองวันนะคะแต่หนูก็ยัง รับงานได้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะหนูยังแบบไหวนะคะพี่ๆ เดี๋ยวนะหนูพยายามจะอ่านคอมเมนต์อยู่ ถ้าหนูแบบ spoil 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 ตอนไหนไม่มันมันวันนี้มันมี teaser ออกแล้วนะ มัน spoil มันถือว่า spoil ปะ <laughs> spoil เท่าที่แบบ teaser ออกไงเออให้ทุกคนแบบ เอ้ยแต่ว่าหนังเรื่องนี้คือทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่ามันน่าดูมากอะไรเงี้ยหมายถึงว่า นักแสดงพูดเอง <laughs> เพราะนักแสดงทุกคนขายของ <laughs> ไม่คือมัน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 น่าดูค่ะเพราะว่ามันเป็น combination ที่ดีมากๆ ปกติไม่ดูหนังผีแต่ว่าหนูแสดงจะไปดูนะ ดู teaser แล้วน่าดูมากอุ้ย ทุกคนต้องไปค่อยๆเลื่อนดูแต่ละ นาทีของ teaser แล้วทุกคนจะได้เห็นอะไร เพิ่มเติม เพราะว่ามันจะมี อะไรที่ซ่อนอยู่ค่ะ บทโหดกว่าหนูกุ๊กหรือเปล่าโหดกว่าค่ะหนูว่ามันมันเชิงในความท้าทายที่แบบเราไม่เคยได้ทำอะไรบางอย่างแล้วเราก็ต้องเหมือนทำอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่รู้ตอนก่อนถ่ายอ่ะเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราจะต้อง โดนทำอะไรบางอย่างใช่ปะ <laughs> แต่ว่าพอเรา เอ่อ เล่นไปแล้วค่ะคือครึ่งเรื่องอะค่ะแล้วมันจะต้องทำสิ่งนั้นนะมันก็ มันต้องเป็นเราแล้วไงที่เราก็ต้องทำเพราะเราเล่นมาถ่ายมาครึ่งเรื่องแล้วอะ ทุกคนก็อย่าช็อกเพราะว่า คือเอาจริงถ้าไม่ใช่หนังเรื่องนี้หนูพูดตรงๆว่าหนูอะ ไม่ทำแบบนี้แน่นอนเพราะว่า ขนลุกอะเพราะว่ารู้สึกว่า หนูหนูจะไม่ทำสิ่งนี้แน่นอนค่ะถ้าถ้าไม่ใช่หนังเรื่องนี้อะเพราะหนังเรื่องนี้มันบังคับให้ทำไม่ใช่เพราะว่าพ่อพี่คุยค่ะเพราะเป็นพี่คุยเพราะเป็นพี่คุยหนูเลยทำแต่ว่าถ้ามันคือคือถ้าหนังเรื่องอื่นที่เรามันจะต้องทำอะไรที่มันขนาดเนี้ยมันแบบมันเกินเลเวลของ limit ของตัวเองไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็สนุกดีได้ลองอะไรใหม่ๆแต่ว่าถ้าเป็นสตางค์ในเวอร์ชันเก่าอะก็จะไม่ทำอะไรแบบนี้แน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่ามันมัน ข้าม limit ของตัวเองเกินไป acting กลัวได้น่าเอ็นดูมาก <laughs> อ้าทุกคน เห็นหน้าหนูเอ๊ะกุ๊กมันจะเอาไม้ฟาดผีไหมนะทุกคนทุกคนต้องไม่ติดภาพจำกุ๊กแล้วเอ่อลองดูเรื่องนี้ดูนะคะว่าน้องจะชื่ออะไรแล้วก็ น้องคนนี้จะชื่ออะไร น้องชื่ออะไรแล้วก็ น้องจะ เป็นยังไง ไอเด็กนี่อืมทุกคนดูหนังเสร็จทุกคนจะไอเด็กนี่ <laughs> เอ๊ะฉากนอนแสดงได้สมจริงมากก็อยู่แล้วปะคือฉากนอนคือมันแบบ หนูบอกว่าหนูนอนได้ทั้งวันเลยค่ะพี่คุยหนูบอกหนูบอกอย่างเงี้ยหนูว่าหนูนอนได้ทั้งวันเลยพี่อะไรเงี้ยแบบ ถ่ายเสร็จก็คือนอนต่อ ฉากที่แบบรอนักแสดงอื่นไปแสดงฉากต่อไปหรือว่าอินเสิร์ตหน้านักแสดงหนูก็แบบนอนเลยหนูก็แบบ แต่ว่าหน้าไม่เหมือนตอนนี้นะคะคือหน้าที่แสดงไม่ใช่อันนี้นะคะคืออาจจะถ้าดูอย่างนี้จำไม่ได้ว่าเป็นคนนี้เหรอแสดงเพราะว่าอันนั้นคือหน้าแบบ หน้าเห็นอะที่ทุกคนเห็นอะ คือมันเป็นหน้าแบบนักเรียนนะคะมันเป็นว่ามันไม่ได้แต่งหน้าได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตามันก็ เอาเท่าที่เป็นอาหมวยอะเป็นน้องอาหมวยอะมันก็จะตาแบบ ตาแบบนั้นอะตาแบบธรรมชาติ natural อะนึกออกปะ เออ ไม่โถกพี่ <laughs> ไม่โถกเลยเหรอ ใช่มันไม่โถกกันเลยแล้วมันไม่โถกเลย มันไม่โถกเลย วันนี้สวยมากค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยแป๊บนึงนะ ข้อความมันช้าอ่ะ สวัสดีครับเน็ตไม่ดีสะดุดมากจริงเหรอ ขอโทษนะคะ ขอโทษทางอินเทอร์เน็ตด้วย สตางค์สองพันยี่สิบสี่ทำได้ทุกสิ่งค่ะเอานี่มันสองพันยี่สิบห้าแล้วอะแล้วคือยังไงสองพันยี่สิบห้าทำได้ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญนะคะ เป็นหน้าที่ที่ต้องทำ ใช่ ไม่ไม่ค่ะชอบชอบทำเดี๋ยวจะไปแล้วทุกคน มีงานไหนอีกไหมมีวันที่อ๋อทุกคนอาทิตย์หน้าหนูมีไปร้องเพลงที่ เอ แบค ด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งลงตาราง ประมาณวันที่ยี่สิบสองมั้งนะ น่าจะใช่ค่ะแล้วก็อีกอันนึงวันที่ยี่สิบ ห้าเอ้ยยี่สิบสี่ประมาณ มีงานยูซรินที่ที่ที่แจ้งไปค่ะแต่ว่า เอ่ออาทิตย์หน้ามีร้องเพลงที่ เอ แบค ด้วยยังไม่ได้แจ้ง เดี๋ยวจะประกาศตารางอีกรอบนะคะ โอเคตอนนี้ก็ขออนุญาตฝาก โอ เอส ที ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจะมีการปล่อยแน่นอนค่ะ สถานที่สวยคนก็สวยน่าไปดูอุ้ยขอบคุณค่ะงานเดียวกับพี่มายูไหมใช่ค่ะงานเดียวกันฝันดีค่ะฝันดีนะคะ ทุกคนหนูไปแล้วนะ หนูไปแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่อยู่ ดูไลฟ์นี้ถ่ายรูปไหม รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บสองที ไปแล้วนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์พักผ่อนนะคะพี่ใครบทเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ยรู้เลยอ่ะเพิ่งมาเนี่ยเขาจะไปแล้วอ่ะแบบ สวัสไอยสวัสดี เบอร์ละฝันดีครับ <laughs> ฝันดียายหมวยสวัสดีฝัน ฝันดีฝากติดตามหนังแล้วก็ โอ เอส ที ภาพยนตร์ด้วยนะคะ Attract วิญญาณที่สิบสามค่ะ ไม่เป็นไรบุบุยอืม ไปเจอกันนะคะฝันดีนะ บ๊ายบาย บาย